ลุยไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go, let's go, let's go. ลุยรู้โรย
โรงงานทำกระเบื้องเซรามิกที่นี่ผลิตงานทุกชิ้นจากฝีมือของเหล่าผู้สูงวัยทำทีละแผ่นทีละแผ่นด้วยความปราณีตและตั้งใจ ช่วงสำรับตำรับยายวันนี้จะพาไปตามหาเมนูเด็ดกับสองแม่ลูกที่มีเสียงการันตีว่าเมนูนี้ต้องฝีมือสองแม่ลูกเท่านั้น แต่จะเป็นเมนูแบบไหนติดตามได้ในสำรับตำรับยายวันนี้ครับ
ยุคนี้ใครๆก็ชอบความรวดเร็วนะครับ สั่งของวันนี้พรุ่งนี้ของต้องถึงหน้าบ้านแล้วนะ แต่ว่าโรงงานเซรามิกที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ สั่งของเขาวันนี้มารับอีกทีนึงเนี่ยปีหน้าเลยนะครับ แต่ว่าทุกคนที่สั่งก็ยินดีที่จะรอครับ เพราะว่าของของที่นี่เขาเป็นงานทำมือที่มาจากฝีมือของผู้สูงวัยครับ
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่โรงงานเซรามิกในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่ก่อตั้งมา ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับ แต่ได้ข่าวมาว่าลูกค้าที่ต้องการกระเบื้องเซรามิกของที่นี่ ต้องห้ามรีบ ห้ามใจร้อนเนี่ยจริงไหมครับ
โรงงานแม่ริมเซรามิกนี้ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ห้าสิบสี่ ปีแล้วอะค่ะ เนื่องจากเป็นกระเบื้องที่ทำแบบโบราณทำกระเบื้อง handmade โรงงานเราก็เลยเป็นกึ่งสตูดิโอ คือมีคนไม่เยอะ พี่ๆที่อยู่ที่โรงงานเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่พี่เกิดเลยนะคะ เอกลักษณ์ของโรงงานก็คือว่าจะไม่ได้เป็นโรงงานที่สั่งปุ๊บได้ปั๊บหรืออะไรอย่างนี้ต้องเป็นโรงงานที่แบบว่าใจเย็นๆค่อยๆรอนะ งานของเราเนี่ยมันไม่ได้ออกมาเหมือนงานอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นกระเบื้องที่เราทำเนี่ยมันจะมีอารมณ์เนี่ยฮะมันจะมีความเป็นมนุษย์อยู่ในนั้น มันไม่ได้ฉีดสเปรย์เข้าเตาปุ๊บปุ๊บออกมาทุกสีเท่ากันหมดของเราไม่ใช่อย่างนั้น แล้วแต่พี่เขาจะวางซ้ายวางขวาวางหน้าวางหลังอาจจะมีเอียงไปนิดอ้าวมันนี่มันมันมันมีความ เป็นธรรมชาติอยู่ในนั้นนะคะเอางานออกมาเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะชอบนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าเอออันนี้มันทำให้ดูแบบไม่ไม่น่าเบื่อ มันดูมีความอบอุ่นอยู่ในนั้น
เจ้าของโรงงานการันตีมาเองเลยนะครับ ชักอยากจะรู้แล้วว่ากระเบื้องเซรามิกแบบ handmade นั้นเขาทำกันยังไง ไปคุยกับคุณลุงคุณป้าช่างทำเซรามิกกันเลยดีกว่าครับ
อ้าวคุณลุงครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่เขาบอกว่านี่เป็นขั้นตอนแรกในการทำเซรามิกเลย
ขั้นตอนแรก ครับผม
ผมกำลังอยู่กับคุณลุง
ลวิครับผม
คุณคุณลุงระวิ คุณลุงระวิอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม หกสิบห้าแล้วครับ
ขั้นตอนแรกต้องทำอะไรบ้างครับ
ตอนแรกผมก็จะเตรียมดินก่อนนะครับพอดินพอมีพร้อมผมก็โม่ฝุ่นอะไรพร้อมเสร็จผมก็จะขนมากองไว้นี่
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ที่ผมเห็นข้างหน้านี่เป็นบ่ออะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
บ่ออันนี้เป็นบ่อหมักฮะแช่ไว้แช่ดินเฉพาะนี้เป็นบ่อดินขาวอันนู้นจะเป็นดิน้ดำ
โอ แล้วเดี๋ยวเราต้องผสมยังไงต่อครับคุณลุง
ผสมคืออันนี้หนึ่งกระป๋องนะฮะแล้วก็เป็นฝุ่นอันนั้นสองกระป๋องนะฮะ
ครับ
หลังจากคุณลุงระวิเตรียมดินที่เป็นวัตถุดิบหลักของการทำกระเบื้องแล้ว ขั้นต่อไปก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่ารีดดิน คือการเอาดินที่ผสมแล้วไปเข้าเครื่อง รีดออกมาให้เป็นแผ่น แล้วใช้ลวดตัดตามขนาดที่ใช้งานครับ
เหมือนทำขนมเลยคุณแม่
เจ้าเหมือนทำขนมเลย ถ้าทำขนมได้อีกก็ดีค่ะแม่จะเป็นคนขาย
เออ รสช็อกโกแลต
อ่าใช่
<laughs> ไม่ใช่ช็อกโกแลตมูสนะครับ นี่เป็น กระเบื้องเซรามิก
เจ้า
อ่าแต่ว่ายังไม่เป็นเซรามิกนะ ตอนนี้เป็นดินอยู่ อ่า วางไว้ แล้วก็เก็บขึ้นไปใช่ไหมฮะ
เจ้า
แล้วเอาไปไหนต่อครับแม่อุ้ย
แม่จะเอาไปใส่ไว้ในจานเจ้า
โอ้ย แข็งแรงจริงๆ ไม่แข็งแรงได้ไงอ่ะ เดินขนาดนี้ยกขนาดนี้
เมื่อรีดดินออกมาแล้วจะได้ลักษณะเป็นแผ่นแบบนี้ครับ ก็นำมาตัดตามขนาดที่ต้องการ และนำไปตากไว้ให้แห้ง ก่อนจะนำไปขึ้นรูปในขั้นตอนถัดไปครับ
พอเราได้ดินที่รีดเป็นแผ่นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งมาต่อขั้นตอนที่สามครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนอะไรครับคุณแม่
ปั๊มครับ
เครื่องนี้มันทำยากไหมครับคุณแม่
ยากลูกยากมาก
อืม
ครับตอนยกพิมพ์ยกอย่างมันนัก
ครับ
ต้องต้องช่วยกันยกแล้วลูก
อ๋อต้องช่วยกันยกเลย
ครับ
แล้วคุณแม่ไหวเหรอ
ไหว <laughs> ไหวอยู่ครับไหวอยู่ครับ
ยังไหวอยู่นะ ไหวอยู่ก็คือเท่ากับว่ายังไหว
ยังไหวมันละ
<laughs> นะ
ครับ
แล้วทำไมอายุขนาดนี้ยังทำงานอยู่อีกอะคุณแม่
มันอยู่บ้านมันหมม่วนเนาะมันง่อมมันเหงาอะลูก
อืม หรอ
มูจะแย่หยังต้องมานี่มาช่วยเปิ้นกันเนี่ย
มาอยู่กับเพื่อนได้ทำงานด้วยกันได้เจอกันได้คุยกันเนาะ
ครับ
มันมากกว่าการทำงานเหมือนเราได้ได้สังคมใหม่ๆใช่ไหมคุณแม่
แม่นละลูก
คุณแม่สอนผมปั๊มหน่อยได้ไหม
ได้ลูก
แต่มันดูยิ่งใหญ่เหลือเกินอ่ะ
อากำ
กำ
กำขึ้นเต็ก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 
คือ เต็กเต็กคืออะไร
กดลงเออเนี่ย
อ๋ออันนี้กดอันนี้นะ
อันนั้นยังมาต้องแต่ขาดีนั่นมาเกี่ยว
อ่ะ อ๋อ
ขาดีเวลาปั๊มต้องเอาขึ้นลูกเอาขึ้นสูงสูง
เอาขึ้นสูงสูง
ครับกดลงแต่แตะ
กดลงแตะแตะอ่าแล้วพอแล้วก็ใส่เข้าไปใช่ไหม
เออเนี่ยขนาดนี้ลูก ครับ
งงไปหมดแล้วครับ จับอันไหนยกอันไหนต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาทำแล้วล่ะครับ
ยากกว่าการทำก็คือการฟังว่าทำยังไง
ตรงขั้นตอนนี้จะเห็นแม่คำมูลเรียงดิน ยกขึ้นยกลงอย่างกระฉับกระเฉง ได้ใช้แรงแขนไม่เบาเลยล่ะครับ
มาจากแม่คำมูลก็มาต่อที่แม่คำมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่คำมากำลังโอ้โหขมักเขม้นทำเลย
เจ้า
มันจะต้องแต่งขอบใช่ไหมครับ
เจ้า
ทำไมเราถึงต้องแต่งด้วยอะครับคุณแม่
แต่งนั้นเนี่ยส่วนเกินแต่งส่วนเกินนี่มันออกไปเนี่ย
อืม ครับ ทำให้มันเรียบใช่ไหม
ถ้า ท่านเรียกท่านท่านมันบ่สวย
ถ้าเราไม่แต่งให้มันเรียบก่อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะคุณแม่
ท่านมันบ่สวย ออกมาออกมามันบ่งาม
มันบ่สวย อืมมันบอกงามเนอะมันต้องงามงามเนอะงามเหมือนคนทำเนอะ
อืมมันบ่งามอืม อืม
ไหนโชว์โชว์โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย
อืมโจ๊ะโจ๊ะ
ขั้นตอนเล็กๆน้อยๆแบบนี้ แม่ๆก็เก็บรายละเอียดด้วยมือกันทุกชิ้นเลยล่ะครับ
และตอนนี้นะครับเราถึงขั้นตอนของการจุ๊บกระเบื้อง คุณแม่ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าจุ๊บกระเบื้องใช่ก่อ
หกสิบห้า เจ้าจุบกระเบี้ยงเจ้าเสร็จแล้วก็จะเอาไปเข้าเตา
อ๋อเดี๋ยวเราจุ๊บเสร็จเราก็จะเอาไปเข้าเตาใช่ไหม
เจ้าเข้าเตาจ้ะ
อันนี้นี่คือมันเหมือนมันผ่านการเผามาแล้วรอบนึงป่ะครับ
เจ้าคือกระเบี้ยงที่ที่เปิ้นปั๊มนั่นนะรอมันแห้งแห้งเสร็จสับแล้วก็มาเข้าเตา
ก็
เข้าเตาเนี่ยเราเผาบิดออกมาจะเป็นอย่างอันแล้วก็เอามาเคียบน้ำเคียบแห่งกำ
อืม อ่าฮะ
เคียบแล้วก็เอาไปเข้าเตาสี
โอ้แสดงว่ามันต้องผ่านการอบมาก่อนหนึ่งรอบแล้วเอามาจุ๊บพอจุ๊บเสร็จปุ๊บก็เอาไปเผาอีกทีนึง
เจ้า เจ้า เจ้ามาจุบสี เจ้าเผาอีกทีเจ้าถึงจะเสร็จ
ถึงจะเสร็จ อ๋อแล้วคุณแม่นั่งจุ๊บคนเดียวเลยเหรอ
เจ้าจุบคนเดียวเจ้า
ไม่แบ่งคนอื่นจุ๊บบ้างก่อน
ก็มันคนที่จะมาจุบนี่ก็ต้องฝึกต้องหัดก่อนนะจ๊ะหัดกันเป็นเดือนเพราะว่าถ้าปุ๊บปั๊บมาจุบนี่มันก็น้ำเคียบกันนาจะบางสีมันออกมาเสมอกันเนี่ยจ้ะ
อืม อ๋อไม่ใช่ว่าใครจะมาชุบก็ได้
เจ้า
มันต้องแบบเรียนมาว่าชุบประมาณนี้
ต้องมาต้องเรียนเจ้าต้องประมาณนี้
เพื่อที่เวลาเอาไปเผาเนี่ยมันจะได้สีออกมาพอดี
เจ้า
อ๋อทุกคนไม่ใช่ว่าแบบจุ่มจุ่มไปจุ่มส่งส่งไม่ได้
ถ้า <laughs> อ่า เจ้า
อ๋อ
ต้องต้องหัดก่อนจ้ะ
แล้วเชี่ยวชาญขนาดนี้ทำมานานหรือยังครับคุณแม่
แม่ทำมาสี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
โอ้สี่สิบกว่าปี
แม่ทำตั้งแต่อายุสิบเก้าอะละ
ก็นั่งจุ๊บมาตลอด
จ้ะนั่งจุบกันนี้ตลอด
ครับ
<laughs> อย่างวันนี้แม่ต้องจุบทั้งวันกว่าจะเต็มเตาเลยจ้ะ
โอ้ลุ้นไหมเนี่ยว่าเดี๋ยวพอมันเอาเข้าไปอบแล้วออกมามันจะสีแบบตามที่เราคิดไหม
บ่ลุ้นเพราะว่าแม่เคยทำตลอดไง <laughs> จะต้องออกมาเป๊ะ
<laughs> เป็นผมผมลุ้นนะเอ๊ะล็อตนี้สีมันออกมามันจะโอเคหรือเปล่า
<laughs> เออ เพราะเพราะแม่เป็นคนทำเองนี่แม่ต้องต้องนี้ละอย่า
อ่า ครับ อันนี้เราชุบเป็นสีเทาแต่เดี๋ยวพอเอาออกไปเผาแล้วมันจะออกเป็นสีเทาไหมครับ
มาออกจะต้องเป็นสีเขียว
เป็นสีเขียวเหรอ
จะต้องเป็นสีเขียว
เอาแล้วเดี๋ยว
<laughs> จะ
เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นสีเขียวที่สวยขนาดไหนนะครับ เหลืออีกหลายแผ่นไหมครับ
ประมาณสี่ห้าร้อยแผ่น้ต่อตั้งนิดนึงนะ
โอ อยากช่วยอ่ะแต่ว่าช่วยไม่ได้จริงๆครับทุกคน
<laughs>
อันนี้มันเป็นงานละเอียด
ป้าแก้วบอกว่ามีกระเบื้องผ่านมือป้าแก้วมาเป็นแสนแสนแผ่นแล้ว ฟังดูเหมือนเกินจริง แต่ลองคำนวณเล่นๆดูว่า ชุบสีวันละ ห้าร้อย หกร้อย แผ่นมาเป็นเวลา สิบ สิบ ปีแล้ว จริงๆผมว่าเกินแสนไปไกลแล้วล่ะครับ
ลุงวางครับมีกระเบื้องมาส่งครับ
ครับ ครับ
<laughs> นี่ครับคุณลุง
ครับ
คุณลุงหว่างผู้ที่เป็นคนจัดเรียงก่อนเข้าเตาอบใช่ไหมครับ
ครับ
ผมได้ยินมาว่าคุณลุงหว่างเนี่ยเป็นแฟนกับป้าแก้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วมีแบบว่ามีเจอมีพบรักกันที่โรงงานแห่งนี้ด้วย
ครับ
ตอนนั้นเป็นไงอ่ะเราเขาไปจีบเขายังไงอ่ะ
ก็ทำงาน ทำงานร่วมกันมาด้วยจีบก็ต้องอู้กันเตี้ยก็ด่ากันครับเอาเขาเขาไปเหี่ยวบ้านเหรอ
เราชอบไปแซวเขาเหรอเขาถึงด่าเรา
ครับเซลครับ
แซวเขาว่าไงเมื่อก่อน
พวกมันหลายอย่างครับ
สุดท้ายก็ได้ปกลงปรงใจกัน
ครับ
นะเป็นแฟนกันแล้วก็ทำงานมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้เหรอครับ
ครับ ครับ
อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับคุณลุง
เก็บสี่สิบห้าปีแล้ว
หน้าที่ของคุณลุงทำอะไรบ้างครับ
โอ้มันทำทุกอย่างครับทำไปหมดครับในโรงงานเนี่ย
แสดงว่าทุกขั้นตอนลุงรู้หมดทำยังไง
ครับหูหมดครับ
อันนี้เดี๋ยวเราต้องเอากระเบื้องมาเรียงเรียงแล้วก็เดี๋ยวเข้าเตาอบข้างหลังเหรอครับ
ครับเต็มนี่ก็จะยู้เข้าครับยู้
นี่ประมาณกี่แผ่นได้คุณลุง
ประมาณสามพันสี่ร้อยแผ่นครับ
โหแล้วกว่าที่มันจะเต็ม สามพันสี่ร้อย แผ่นเนี่ยมันใช้เวลากี่วันครับ
ตอนผมเข้าแต่แต่ในครึ่งวันนะฮะ ก็
โอ้แค่ครึ่งวันก็ได้แล้วเหรอ
แล้วแต่คนจุบฮะคนคนจุบมันมีนักหัวเข้า เว้ยเหมือนกันครับ
อ๋อแล้วแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมีคนที่จะมาชุบกระเบื้องเยอะหรือเปล่าถ้าเกิดมีเยอะหน่อยก็เข้าเร็วหน่อยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ต้องอบนานไหมลุง
ประมาณเจ็ดชั่วโมงครับ
เจ็ดชั่วโมง กันนี่มากินข้าวกันอยู่
ข้าวกินข้าวเจ้ากำลังกินข้าวอยู่
เสียงเมื่อกี้เสียงระฆังที่ดังนี่เป็นเสียงพักเที่ยงเหรอครับ
เจ้าพักเที่ยงเจ้าอืม
พักเที่ยงครับ
อ๋อพอพักเที่ยงแล้วเราก็มาหาอะไรกินกัน
ละกันเนาะ เจ้ามากินกันเจ้า
นี่
เก็บเอาห่อลูกบ้านมามาก็มากินตัวเที่ยงขากลับบ้าน
ครับ แล้วทำไมมันไม่เหลืออะไรแล้วอะฮะ
อืมหมดละ
แม่เขากินอิ่มแล้วนี่ <laughs> น้องมาจ้าไปแม่เขากินอิ่มแล้ว
บ่ บ่เหลืออะไรอย่างให้ผมกินเลย แต่ทำงานทำงานที่นี่พอตอนเช้าเข้างานเข้างานกี่โมงครับ
แปดโมงเจ้าแปดโมงเจ้า
เข้างานแปดโมงเช้า
เจ้าแล้วก็เที่ยงก็หยุด
ที่นี่ อ๋อเที่ยงก็หยุด
เจ้าพักพักชั่วโมงหนึ่งบ่ายโมงก็ทำงานต่อ
ครับ อ่าแล้วพอไหมอย่างเราเป็นผู้สูงอายุพักหนึ่งชั่วโมงแล้วกลับไปทำงานต่อทำไหวไหมครับ
ก็ ก็ทำไหวเจ้าก็ทำไปอย่าเหนื่อยก็พักกัน
เออ ครับ
ถ้าเขาพักเออหายเหนื่อยเราก็ทำต่ออย่าเจ้าได้
อ่า เรารู้ว่าสุดท้ายแล้ววันนี้เราต้องทำกี่แผนเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างแต่เดี๋ยวเราบริหารเวลาของเรากันเองใช่ไหม
เรารู้ เจ้ารู้ แม่น เจ้าบริหารเองเจ้า
อ๋อแล้วตอนนี้ก็คือข้างหน้าไม่มีอะไรให้ผมบริหารแล้ว
เราต้องทำ หมดหมดแล้วมาจ้าไป
เหลือแต่ข้าวเหนียวกับน้ำปลาแล้วตอนนี้
เหลือก็ข้าวเหนียว
ผมว่านี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงวัยที่นี่ยังทำงานอยู่นะครับ นอกจากจะมีรายได้แล้ว ยังได้มานั่งกินข้าวกินปลาร่วมกัน ไม่ต้องนั่งเหงากินข้าวอยู่บ้านคนเดียวครับ
แทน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 และนี่นะครับก็คือผลประกอบการจากเตาอบเมื่อกี้นี้
จ้ะ
จากสีเทาที่เราเห็นนะครับพอเผาออกมาแล้วเนี่ยจะได้เป็นสีเขียวเข้มเขาเรียกว่าเขียวหัวเป็ดแบบนี้และเรามาอยู่ที่ฐานสุดท้ายก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าแล้ว หน้าที่ของคุณแม่ที่อยู่หน้ากระเบื้องตอนนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรต่อครับ
คัดแยกอะเจ้า
แสดงว่าจุดนี้เนี่ยหลังจากที่กระเบื้องออกมาจากเตาแล้ว คุณป้าจะต้องตรวจสอบแต่ละแผ่นแต่ละแผ่น
เจ้า
ว่าแผ่นไหนมันมีความชำรุดเสียหายบ้าง
เจ้า
บางอันมันแทบจะไม่มีความผิดปกติเลยอะอย่างอันเนี้ย เอาฝุ่นออกไปแล้วอะ มันตรงไหนอะ
เนี่ยสีมันหนี
โอ
แล้วมันเป็นขี้ขอ
้มันชุบเหมือนแบบชุบไม่ไม่หมดมาถึงตรงนี้นิดนึง
อืม สีมันหลุดไป
มันหลุดไป
เจ้า เจ้า
แล้วเราต้องเอาไปทำอะไรต่อครับหลังจากนี้
เอาไปฮื้อป้าแก้วซ่อม
แล้วพอจุ๊บเสร็จก็ต้องไปเผาใหม่อีก
เจ้า
นี่แหละเจอแล้วต้นตอว่า <laughs> ทำไมกระเบื้องแต่ละแผ่นมันถึงช้าทำไมบางคนสั่งปีหนึ่งรอสามปีก็มี เพราะว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยว่านานแล้วนะแต่พอสุดท้ายออกมาเป็นชิ้นงานแล้วอะครับถ้ามันเกิดตำหนิขึ้นมา
อืม เจ้า เจ้า
ใช่ไหมหรือมันมันไม่สมบูรณ์
เจ้า เจ้า
เราต้องส่งไปไหนฮะ
ต้องไปส่งที่ป้าแก้ว
อืม
ที่ลุงวาง
แล้วป้าแก้วชุบใหม่ชุบเสร็จไปเผาใหม่เผาใหม่เอามาตรวจใหม่
จุบใหม่ เจ้า เจ้า มาตรวจใหม่
ถ้าไม่ผ่านก็
ใหม่
กลับไปใหม่หมดอีก <laughs> นะ ถึงแม้ว่าที่นี่นะครับจะเป็นผู้สูงอายุที่เขาทำงานกันหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วงานต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันจะดีหรือเปล่ามันจะมีคุณภาพหรือเปล่าเพราะว่าแรงงานเนี่ยเป็นแรงงานของผู้สูงอายุแต่อย่างที่เห็นครับ
เจ้า หลายขั้นตอน
อืม
เจ้า
เฮามาทำงานคล้ายๆว่าเหมือนเหมือนงานของเฮาเหมือนกันเฮารับผิดชอบเนี่ยเจ้านายปุ๊บบ่ต้องมาสั่งมาอย่างเงี้ยเฮาต้องรับผิดชอบงานเฮาต้องทำหน้าที่ของเฮาคือคือดีเฮาบ่ต้องว่าเออเจ้านายเปิ้นบ่คุ้มเว้ย เฮาทำทำไปเดี๋ยวซิวิกเปิ้นก็คือตังหมดใจอย่างนั้นจ้ะ
มันเหมือนเป็นแบบว่านี่ครอบครัวของเรา
เออครอบครัวของเฮาอย่าแต่รับผิดชอบช่วยกัน
ถ้า เออถ้าเราช่วยอะไรได้ประหยัดอะไรได้เราก็อยากจะช่วยเขา
เออ เจ้า เจ้าก็เหมือนนั่นแหละอย่างทำงานอย่างนี้จุบสีอย่างนี้แม่ก็บ่อยากคือเสียบ่อยากให้ของเสียสักอย่างเนี่ยออกมาก็ใครได้หมดเนี่ยอยากให้ของมันดีออกมาทุกชิ้นเนี่ยกะ
พี่โชคดีที่ว่าพี่ๆพวกนี้อยู่มาตั้งแต่สมัยคุณพ่อตั้งโรงงานเนาะก็จะเห็นเราตั้งแต่เด็กเขาก็จะคล้ายๆว่าเขาเอ็นดูอ่ะเขารักเราอ่ะแล้วก็ความที่เขาอยู่กับเราแล้วไม่ไปไหนเลยก็เลยเป็นครอบครัวคอยดูแลเตือนเราว่าอันนี้มันอย่างนี้นะเอ้ยอันนี้แบบใจนะอันนี้ต้องเมาต้องระวังเนอะอันนี้อะไรเงี้ยเขาลองผิดลองถูกกันมาเขาตั้งใจทำอ่ะโรงงานก็คือจะได้ไปได้ด้วยกันเนี้ยค่ะ
ปัจจุบันช่างแต่ละคนก็ก้าวเข้าสู่วัยเกษียณกันแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงทำงานที่ตัวเองรัก ตลอดชีวิตการทำงานในโรงงานแห่งนี้ ช่างสูงวัยทุกคนยังคงมุ่งมั่นที่จะทำกระเบื้องทุกชิ้นแบบแฮนด์เมดต่อไป แม้ว่าจะต้องใช้เวลามาก และผลิตได้ไม่เยอะเท่าเครื่องจักร แต่กลับเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนที่รับกระเบื้องไปใช้งานนั้นสัมผัสได้ครับ สำหรับตำรับยายวันนี้ไปตามหาของดีเมนูสูตรพื้นบ้านกับสองแม่ลูกคู่ขากันที่ตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
สวัสดีค่ะยายเต๋าค่ะอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ เจนาจ้า อายุห้าสิบเจ็ดปีจ้า
อาหารที่สองแม่ลูกจะมาโชว์ฝีมือในวันนี้นั่นก็คือ จันลอน แต่ก่อนเราจะไปทำจันลอนเราจะต้องไปตามหาวัตถุดิบกับเจนากันก่อนครับ
ไปแต่เช้าเลยครับแม่เราไปซื้ออะไรครับ
ไปซื้อวัตถุดิบนี่แหละซื้อของที่จะมาทำทอดมันจันลอน อ่าเรามาดูวัตถุดิบแล้วนะมันมีปลาปลาน้ำดอกไม้ มีแต่มันจะไม่เป็นตัวนะมันจะมีเป็นชิ้นก็ใช้ได้ใช้ได้อยู่เราจะใช้ปลาอันนี้นะปลาชิ้นใหญ่ ปลาอื่นมันจะไม่เหนียวนุ่มมันจะไม่อร่อยมันจะไม่อร่อยแบบเหมือนปลาทั่วไปอย่างนี้มันจะไม่เหนียวจะไม่นุ่มต้องใช้ปลาน้ำดอกไม้อย่างเดียวในในประแสจะต้องใช้แบบนี้
เมื่อเราได้วัตถุดิบมาแล้วอันดับแรกเราจะต้องจัดการวัตถุดิบกันก่อนอย่างปลาเราก็ต้องมาขูดเนื้อปลาออกก่อน
ยายทำไรน่ะ
ขูดปลา
ฮะ
ขูดปลา
ไม่ได้ยินเลย
<coughs> ขูดปลา ทำจันร้อนถ้าไม่ขูดมันก็เนื้อมันก็ ไม่สวย มันก็มีแต่ก้างต้องขูดเอาก้างออกเอาแต่เนื้อเนื้อ
กินก้างได้ไหม
กินไม่ได้ติดคอตาย ก็คือทอดมันธรรมดานี่แหละแต่เขาก็มาเปลี่ยนแปลง เขาก็มาผสมก็ปลาเนื้อนิ่มไม่ใช่ปลาอะไรฉลาดเนื้อมันแข็งกระด้างมันไม่นิ่ม
ฉันเห็นเขาเมาส์มาว่ายายเป็นนางงามจริงไหม
จริงทั้งหมู่บ้านนะฉันสวยที่สุดฉันสวยเขาหมดเลยเนี่ยทั้งหมู่บ้าน ก็มีตะไคร้มีข่ามีใบมะกรูดมีผิวมะกรูดมีพริกเดี๋ยวมีกะปิใส่
ปลูกเสียงดังก็บอกว่าเป็นคนขยันถ้าตำน้ำพริกเสียงไม่ดังเอาลูกสาวบ้านนี้ไม่ได้
อืม เราใช้ได้แล้วจะผ่านแล้วผ่านได้
อันนี้เราจะมาเป็นผสมเป็นจันลอนแล้วนะ
ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล
ตามนี้
อืม
อ่าใส่ถั่วถั่วฝักยาวใส่มาอีกแม่ใส่มาอีก
มากไป
อีกอีก
มันมากไป
หลังจากที่เราโขลกพริกแกงแล้วก็นำมาผสมกับเนื้อปลาแล้วก็ได้เวลาโชว์ลีลาวิธีการทำจันลอนแล้วเขามีวิธีการทำยังไงกันครับ
จะปั้นแล้วนะเนี่ยปั้นแล้วมันติดมือเพราะไม่ชอบไม่ชอบปั้น บังคับให้ทำก็ต้องทำลูกก็ปั้นแป๊บเดียวแม่ก็ปั้นช้า
วันนี้สวยที่สุดแล้ววันทุกวันน่ะไม่ค่อยสวยเลยปั่นที่ไรก็เบี้ยวไปนู่นเบี้ยวไปนี่ยิงปั่นยิงเล็กยิงขายยิงแพง
ปั้น ยิ่งปั้น ยิ่งทอขายดีนักก็ยายก็ปั้นเล็กลงเล็กลงขายทะเลอ่ะใครๆก็จำได้ว่าเออนี่ทอดมันของคนประแสของคนแม่ลูกอร่อยที่สุดเลยประแสนะจ๊ะพอตั้งเตาปุ๊บนี่ลูกค้ามาเต็มหมดเลยอยู่ถึงฝั่งเรือรบยังบอกว่าหอมพร้อมปิ้งแล้วนะจ๊ะปิ้งเหอะไปปิ้งได้แล้วเมื่อยมือแล้ว
เดี๋ยวพอมันพองก็จะเริ่มได้เริ่มไม่ไม่ไม่เปียกไม่แฉะแล้วเนี่ยเริ่มจะตึงแล้วเห็นไหม อ่าเรากดดูทอดมันเนี่ยเริ่มเริ่มสีจะเหลืองเสร็จแล้วจ้า พร้อมทานได้เลยหอมไหมจ๊ะ คนแกงเรียกจันลอนปากน้ำภาษาก็เรียกจันลอน
โอ้ดีเบสเลยสุดยอด
เป็นอีกเมนูที่เป็นอาหารพื้นบ้านใครมาที่ตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองก็อย่าลืมแวะมาชิมเมนูจันลอนรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ
มาจ้ามาเที่ยวประแส มากินจันลอนอร่อยอร่อยปลาก็สดเครื่องแกงก็สด
ยายสดไหม
ยายไม่สดละ
มากันเลยจ้า มาปากน้ำประแส มากินจันลอนอาหารพื้นบ้านจ้า
และทั้งหมดนี้คือรายการลุยไม่รู้โรย Super Active ในวันนี้นะครับ สามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ไทย พี บี เอส Facebook และ YouTube ลุยไม่รู้โรย วันนี้หมดเวลาของก้าวแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เต็มแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุด